เอาละครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง AutoFun Thailand ของเรากันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาตอบคำถามเลยนะ กับประเด็นที่ฮอตฮิตมากๆนะครับ หลังจากที่เราได้ไปทดสอบเจ้า Honda E-Clutch กันที่สนามช้างบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าคำถามที่ผมจะถามในวันนี้เป็นคำถามที่ทุกคน request กันมาทั้งนั้นเลยนะ ซึ่งเป็นปัญหาที่ทุกคนคาใจ วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจทั้งหมดให้ทุกคนได้ทราบนะครับถึงระบบ E-Clutch ในวันนี้ ซึ่งแน่นอนครับวันนี้มินไม่ได้มาคนเดียวแน่นอน วันนี้มินอยู่กับพี่แมนนะครับ ฝากพี่แมนแนะนำตัวเองนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อแมนนะครับ มนตรีน้ำนิ่มก็เป็นช่างประจำอยู่ที่ศูนย์ Honda Big Wing อ่ารามอินทราครับผม
ครับพี่แมนครับอยากรู้มากเลยว่าระบบ Honda E-Clutch เนี่ยครับมันคืออะไร
จริงๆ Honda E-Clutch นะครับ
ครับ
มันเป็นระบบเทคโนโลยีใหม่ที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาควบคุมเกี่ยวกับกลไกการบีบคลัตช์นะครับ พูดง่ายๆก็คือมันมันบีบคลัตช์ให้เราเอง
ครับ
โดยที่เราไม่ต้องไป control หรือพะวงเกี่ยวกับการบีบคลัตช์เพื่อที่จะใช้งานในชีวิตประจำวัน
ซึ่งอันเนี้ยมีคนถามมาว่าเวลาเข้าเกียร์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเลยนะเราไม่ต้องบีบเลยถูกไหมพี่แมน
อ่าไม่ต้องบีบเลยครับ ก็คือตั้งแต่เริ่มเปิดสวิตช์กุญแจสตาร์ทเครื่องแล้วเราใช้งานไปในชีวิตประจำวัน
ครับ
ไม่ว่าเราจะขี่เบรกหรือเราจะ change เกียร์หรือขึ้นเกียร์นะครับ สามารถใช้บิดคันเร่งแล้วก็เข้าเกียร์ที่เท้าได้เลย
คือยังไงรถก็ไม่มีทางดับ
ไม่ดับแน่นอนครับผม
อ่า
อ่าจนกระทั่งเราเราขี่ไปจนหยุดรถอ่า
ก็ไม่ดับ
ไม่ดับแน่นอนครับ เข้าจนเกียร์ว่างแล้วก็ปิดสวิตช์กุญแจ
คือไม่ต้องไปยุ่งกับตัวคลัตช์มันเลย
ใช่ครับผม
ปกติเวลาเรารถมีคลัตช์ถ้าเรากำคลัตช์ใช่ไหมครับเข้าเข้าเกียร์หนึ่งไปอ่ะรถมันก็จะไหลละ
ครับ จะไหลใช่
อ่ะแต่เนี้ยมันไม่ไหลถูกไหม
ใช่ครับ มันไม่ไหลอาจอาจจะมีแรงส่งนิดนึงที่มันมันให้การขับเคลื่อนที่ตัวตัวสเตอร์หน้านะ แต่ไม่รถจะไม่ไหลแน่นอนครับ
มาครับพี่แมนคำถามต่อไปเลยถามกันมาเยอะมากทุกคนถามเยอะมากถ้าเกิดกรณีที่ล้มแปะหรือประสบอุบัติเหตุชุดตัว
ครับ อ่า
E-Clutch พังราคาเท่าไหร่
ถ้ารวมๆแล้วอ่ะประมาณหลักหมื่น ไม่เกินสองหมื่นแน่นอนครับ แต่อันนี้ผมจะชี้ชี้ให้เป็นเห็นเป็นเป็นเป็นจุดๆเลยดีกว่า
อ่ะ เป็นจุดๆเลย
เพราะว่าบางทีเราล้มแปะเนี่ย
อ่ะ มาอาจจะไม่โดนทั้งหมด
อาจจะไม่โดนทั้งหมด ใช่ใช่อาจจะไม่โดนทั้งหมด
อืม
คราวนี้จะโดนก็คือตรงช่วงที่เป็นชิ้นส่วนแค่นี้แค่นั้นเอง
คือเดี๋ยวต้องบอกก่อนตอนแรกพี่แมนบอกว่า E-Clutch มันตรงเนี้ยระบบตรงเนี้ยมันแบ่งเป็นสามชุดถูกไหมพี่แมนก็คือมีชิ้นหนึ่งคือตรงนี้
ใช่ครับจะมี ชิ้นหนึ่งครับ ชิ้นที่สองคือฝาปิด
ชิ้นที่สอง ชิ้นที่สาม
ชิ้นที่สาม ส่วน
ราคาชิ้นที่หนึ่ง
ชิ้นหนึ่งเนี่ยจะอยู่ประมาณที่ถ้าคร่าวๆอ่ะไม่เกินพันครับ
ครับ
ประมาณหกร้อยกว่าบาทถึงเจ็ดร้อย
อ่า นั่นทุกคนชิ้นหนึ่งนี่คือหกร้อยกว่าบาทชิ้นหนึ่งตรงเนี้ยเป็นตัวของเซ็นเซอร์ถูกไหมพี่แมน
ใช่ครับ เป็นเป็นเป็นฝาครอบชุดของเซ็นเซอร์นะครับ
อ่า
อ่าแต่
ถัดมาครับ
ชุดเนี้ยประมาณเก้าร้อยกว่าบาท
อ่าตัวนี้เป็นชุดของ
อันนี้เป็นแค่ฝาครอบเฉยๆครับ เป็นเป็นเหมือนเสื้อของตัวกลไกของเฟืองคลัตช์
ถัดมาอันนี้สำคัญ
ส่วน อันนี้จะสำคัญหน่อยก็คือจะเป็นตัวชุดเสื้อของตัว มอเตอร์ของ E-Clutch นะครับ ก็จะมีอยู่สองส่วนก็คือเป็น
อ่ะ ก็คือ
แอส ซี มาเลย
ในในนี้คือเป็นมอเตอร์ที่ใช้ขับเคลื่อนตัวเฟือง
ใช่
E-Clutch
ใช่ครับ
ซึ่งตรงเนี้ยชุดตัว E-Clutch เนี่ยมันแยกออกจากชุดเครื่องยนต์ต่างหากเลยถูกไหมพี่แมน
แยกแยกต่างหากครับแยกต่างหาก
แยกการทำงานกันเลย
ใช่
ก็คือตัว E-Clutch อาจจะทำงานแค่ควบคุมในเรื่องของระบบเกียร์
เอ่อระบบคลัตช์เฉยๆครับ
ระบบคลัตช์
ใช่ คือแค่ทำให้ตัวคลัตช์เนี่ยมันจากกัน เหมือนเราบีบคลัตช์ธรรมดาครับ
อ่าครับ
บีบ มันช่วยบีบให้เราเฉยๆอ่าส่วนเกียร์เนี่ยเรายังยังเข้าอยู่ที่เดิม
อ่า
ยังใช้เท้าเข้าที่เดิม
อืม ถ้าเกิดกรณีล้มหรือล้มแปะไปที่คุณถามเนี่ยถ้าเกิดมันพังชิ้นใดชิ้นหนึ่งมันไม่ได้พังทั้งสามส่วนเราแยกเปลี่ยนเป็นชิ้นๆได้ไหม
ครับ ครับ แยกเปลี่ยนเป็นชิ้นๆได้ครับ
อ่า
นอกจากเราจะเจอที่ราคาที่หนักที่สุดก็คือตัวมอเตอร์
มอเตอร์
ใช่ มันแอสซี่มาเนี่ย คราวนี้มันจะรวมทั้งสายไฟเนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณสักสี่พันกว่าบาท
อ่าตัวมอเตอร์เป็นชิ้นที่แพงที่สุดก็สี่พันกว่าบาท
คร่าวๆนะฮะ ใช่ใช่ใช่แต่แน่นอนนะครับ
อ่า
เพราะว่าเวลารถออกมาเนี่ย เดี๋ยวมันอาจจะต้องมีพวกการ์ดเครื่องหรืออะไรที่เข้ามา protect คราวเนี้ย ถ้าล้มธรรมดาอาจจะเป็นล้มแปะครับ ราคาไม่ไม่ไม่ถึงหลักสองหมื่นแน่นอน
อ่าเพราะฉะนั้นที่หลายคนเป็นห่วงว่าอุ้ยแพงล้มแปะไปปวดกระบาลแน่เลยนะครับนี่เคลียร์เคลียร์หลักร้อยหลักพันนะครับแค่นั้นเองทุกคนใช่เอาละถามมาถึงชุด
ใช่หลักร้อยหลักพันครับ หลักพันครับหลักพันต้นๆ
E-Clutch แล้วทีนี้มีข้อสงสัยอีกไหมว่ารถรุ่นเก่าๆรุ่นเดิมใน ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ หรือ ซี บี หกห้าศูนย์เนี่ย
อ่าครับ
แปลงใส่ชุด E-Clutch ได้ไหม
ถ้าจะแปลงผมว่ายาก
ซื้อ part อะไรนี้มาใส่ได้ไหม
จะยากแล้วครับ เพราะว่าจะยากละ คือเพราะว่าเอาเป็นโมเดลปียี่สิบสามก่อนดีกว่า
อ่ะ
อันนี้แยกให้ทีละโมเดลเนาะปียี่สิบสามเนี่ย
อ้าว ครับ
อย่างแรกเลยคือตัวตัวรถแข้งเครื่องยนต์เนี่ยไม่เหมือนกันแน่นอน
ครับ
ถ้าเราจะมาแปลงใส่ตัว E-Clutch เนี่ยยากครับ จะมีแข้งเครื่องยนต์ชุดสายไฟเมนที่เจอหลักๆแน่นอน แล้วก็ชุดกลไกกระปุกเกียร์
ครับ
ที่จะไม่เหมือนกันเลย
อันนี้แค่ปีสองพันยี่สิบสามนะปีลึกกว่านั้นไม่ต้องพูดถึง
อันนี้อันนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ แปลงไม่ได้แน่นอน
อ่าหรืออีกกรณีคือมันบอกว่าอ๋อแหละถ้าเกิดคุณดันทุลังจริงอ่ะมันทำได้
ใช่ ทำได้แต่งบมันจะบานครับงบมันบานแน่นอน
อ่าคือ ไม่คุ้มอ่ะไม่ไม่คุ้มอ่ะ
แล้วไม่จบไม่จบด้วยใช่ใช่ อันนี้ยังไม่รวมชุดกล่อง อี ซี ยู ด้วยนะ เพราะว่ากล่อง อี ซี ยู อ่ะมันคนละ type กับตัวปีปีเก่า
อ่า
ใช่ ซึ่งสัญญาณที่ลิงก์กับ อี ซี ยู กับแดชบอร์ดเรือนไมล์มันจะเป็นสัญญาณแบบ แคนบัสหลัก
คือพูดง่ายๆว่าถ้าแปลงอ่ะปวดกระบาลแน่นอนวุ่นวายแน่นอนนะทุกคนอ่า
ใช่ใช่ครับ ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้นะซื้อซื้อตัวที่เป็น E-Clutch มาเยอะผมคุ้มราคาเนี้ยจากที่แมนบอกมันไม่ต้องกำคลัตช์ไม่ต้องใช้คลัตช์แล้วรถออโต้มีหลายคนที่อาจจะแบบอยากยกล้อเอยอยากออกตัวแบบดีดคลัตช์เอยเอออะไรทั้งหลายแหละยังสามารถใช้คลัตช์ได้ไหมพี่แมน
จริงๆระบบ E-Clutch นะครับ ถ้ามันเปิดเป็นออโต้ไว้อะคือ E-Clutch มันทำงานเนาะ
ครับ
แต่คราวเนี้ยณจังหวะจังหวะหนึ่งที่เราอยากจะใช้เป็นคลัตช์แบบ manual เนาะ
อืม
เราสามารถทำได้เลยทันทีทันใด ก็คือเราสามารถกำคลัตช์ ก็เหมือนตามปกติได้เลยใช่แล้วก็ดีดคลัตช์เพื่อที่จะอ่ายกล้อหรือต้องการที่จะส่งแรงออกไปข้างหน้าเนี่ยได้เลยอ่าระบบมันจะตัดเป็น
กำปกติเลย
manual ชั่วขณะในการที่เรากำคลัตช์
อืม สมมุติผมขี่รถอยู่เกียร์สองจะเข้าเกียร์สามตอนเกียร์สองยังเป็น
ครับ
E-Clutch อยู่ผมจะเข้าเกียร์สามกำคลัตช์เข้าเป็นเกียร์สามได้ไหม
ใช่ ได้ครับผมกำคลัตช์ได้หรือจะเบิ้ลรอบขึ้นเพื่อที่จะกระตุกหรือวัยรุ่นหน่อยครับอาจจะห้าวหาญหน่อยก็อาจจะยกหน้าได้
อ่า อ่า
ได้ปกติเลยครับ
เนี่ยผมรู้ทุกคนถามมาคำถามเนี้ยผมอยากรู้ว่าอยากรู้คำตอบอันนี้แหละทีนี้มันระบบ E-Clutch ปิดได้ไหมถ้าเราไม่ใช้ไม่ใช้ E-Clutch มันปิดได้ไหม
ปิดได้ครับ คือ E-Clutch เนี่ยมันจะเป็นอยู่สองโหมด คือปิดกับเปิด
ครับ
เปิดแล้วคราวเนี้ยมันก็ทำงานปกติของของมันตั้งแต่เปิดสวิตช์กุญแจเนี่ยมันก็ทำงานแล้วครับใช่เป็น E-Clutch เลย
มันก็เป็น E-Clutch ปกติมันจะเป็นโลโก้เขียวๆโชว์อย่างที่ผมเคยอธิบายไปในคลิปนะครับอ่ะ
ใช่ ถ้าเราปิดเนี่ยก็คือเราใช้งานแบบ manual เลย คือ E-Clutch จะไม่ทำงานเลยครับ แต่ต้องเข้าไปปิดในระบบของตัว dashboard เรือนไมล์มัน
อ่ะก็คือเข้าไปที่การตั้งค่า setting ครับแล้วก็ไปปิดตัว E-Clutch
ใช่ setting ไปปิดใช่
แล้วก็ทุกครั้งที่ผมรู้มาพอเราปิดกุญแจเริ่มสตาร์ทใหม่
มันจะเป็น auto ใช่
ระบบจะกลับไปเป็น E-Clutch เหมือนเดิม
E-Clutch เหมือนเดิมใช่ครับ
อ่ะก็คือถ้าอยากปิดคุณต้องเริ่มปิดใหม่ทุกครั้งที่ก่อนจะขี่
ต้องต้องปิดใหม่ ใช่ครับผมใช่ครับเข้าใจอยู่ครับ
ผมเข้าใจถูกไหม อ่าต่อไปครับพี่แมนถ้าเกิดอ่ะพอมาเป็น E-Clutch หลายคนก็อาจจะแบบต้องใช้รอบรอบความเร็วที่เท่าไหร่รอบรอบเท่าไหร่เงี้ยถ้าเกิดรอบมันไม่สัมพันธ์กับชุดเกียร์นะเวลานั้นนะครับมันจะอันตรายหรืออาจจะเกิดเฟืองเกียร์สึกหรอหรือมีปัญหาอะไรไหมครับ
อืม อืม อืมอันนี้ผมผมย้อนให้ไปเป็นระบบ
คลัตช์ธรรมดา
Quick Shift อ่ะเป็นคลัตช์ธรรมดาเนาะใช่เป็น
เป็น quick shift อ่ะเป็น quick shift
Quick Shift ธรรมดาคราวนี้ระบบ Quick Shift ธรรมดาเนี่ยมันใช้วิธีการตัดตัดกำลังเครื่องยนต์โดยการอาจจะเป็นตัดระบบจุดระเบิดหรือระบบน้ำมันเชื้อเพลิงนะเพื่อให้เครื่องยนต์เนี่ยมันหยุดการทำงานชั่วขณะเพื่อที่เราจะเปลี่ยนเกียร์
ครับ ครับ
แต่ E-Clutch เนี่ยมันมันก็ตัดคล้ายๆกันแต่คราวนี้มันมันจะ safe แล้วก็ปลอดภัยมากกว่าก็คือเราสามารถที่จะ ขึ้นเกียร์หรือลดเกียร์เนี่ยโดยไม่ต้องพะวงของรอบเครื่องยนต์เลย
อืม
อืมคราวนี้เราเราจะขึ้นเกียร์เนี่ยมันก็จะขึ้นปกติตั้งแต่รอบต่ำจนถึงรอบสูงเนี่ย smooth แน่นอนอันนี้จากการที่ลอง
ครับ
test มานะครับและ
อ่าไม่มีแบบกระตุกกระชากอะไรไม่มี
ไม่มีไม่มีครับนุ่มนุ่มนวลเลยนุ่มนวล
ต่อให้รอบความเร็วไม่สัมพันธ์กับเกียร์
อ่ะใช่ครับไม่ความเร็วไม่สัมพันธ์ใส่เกียร์ที่ความเร็วต่ำแต่ไปอยู่ที่เกียร์สูงเนี่ย
อ่ะพูดให้เห็นภาพนี้เลยผมออกตัวเกียร์หกได้ไหม
จริงๆถามว่าออกได้ไหมออกได้ครับแต่แต่จริงๆอะไม่แนะนำเพราะว่า
อืม <laughs>
ชุดคลัตช์มันจะไหม้ก่อนนะ
อ่าแต่คือโอเคถ้าเกิดมันมันเผลอเลยหรือเราอ่ะตอนนั้นอาจจะอยู่เกียร์หกแล้วมัน
<laughs> ใช่ อืม ใช่
ด้วยความที่รถมันไม่ดับเราก็ไม่ไม่ได้มองเรือนไมล์ว่ามันอยู่เกียร์ไหนอ่ะออกเกียร์หกอย่างเนี้ยได้แต่ก็ไม่ควรทำบ่อยๆ
ใช่ ได้ครับ ไม่ควรไม่ควรใช่แต่แต่จริงๆอ่ะหน้าจอเรือนไมล์อ่ะมันจะมีบอกแจ้งเตือนอยู่ครับถ้าความเร็วเอ่อไม่สัมพันธ์กันกับตัวเกียร์ครับมันจะมีสัญลักษณ์บอกว่าให้เราลดเกียร์หรือเพิ่มเกียร์จะกระพริบบอกอยู่
อ่า ไม่สัมพันธ์กับ อ่าเพราะฉะนั้นเรื่อง รอบเครื่องยนต์นะทุกคนถ้าก็หายห่วงได้นะผมว่าเพราะตัวรถก็แจ้งเตือนตลอดนะว่าคุณควรจะ
ปลอดภัยปลอดภัยแน่นอนใช่ใช่
เข้าเกียร์หรือ change เกียร์ลงอ่ะเพื่อให้สัมพันธ์กับรอบอืม
อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลา change เกียร์ครับเท่าเท่าที่ feeling จับดูอะถ้าเป็นรถที่เป็นตัว auto blip อะครับเวลารอบต่ำเนี่ยอาการของรถก็คือมันจะกระตุก
ครับ ใช่อ่าครับ
อ่ากระตุกเวลาเราถอนเกียร์ลดเกียร์กระตุกไม่ smooth แต่
อ่ามันจะ
E-Clutch เนี่ยไม่มีเลย อันนี้อันนี้ confirm ได้จากการลอง
อ่ะอันอันนี้ผม confirm จากที่ขี่มา
test มา
feeling แบบเหมือนรถสายพานรถ automatic เลย
ใช่ใช่ใช่
อ่ะมัน smooth มากทุกคนใช่
มัน smooth จริงๆไม่กระตุกเลย
อ่ะทีนี้เมื่อกี้พี่แมนแอบพูดเรื่อง Quick Shifter ขอถามต่อเลยนะครับว่า
อ่า
E-Clutch การแตกต่างจาก Quick Shifter ยังไงบ้างพี่อันนี้ก็เป็นคำถามที่หลายคนสงสัย
อ่า E-Clutch แตกต่างจาก Quick Shifter ยังไง จริงๆอ่ะ Quick Shifter มันมีหน้าที่แค่ ส่งสัญญาณไปที่ อี ซี ยู เนาะ อี ซียูก็จะทำการ
ครับ
ปรับหรือลดระดับการทำงานของเครื่องยนต์มันลงมาโดยวิธีการตัดน้ำมันนะครับ
ครับ
อย่างที่บอกตัดน้ำมันหรือตัดไฟคราวเนี้ยเวลาจะขึ้นเกียร์เมื่อมันไม่มีกำลังแล้วมันก็สามารถให้ลูกเลื่อนเกียร์มันเข้าเกียร์ได้
อ่าครับ
อ่าแต่เวลาที่ลดเกียร์เนี่ยมันใช้วิธีการ auto blip ก็คือ snap คันเร่ง
อืม
อืมเพื่อที่ให้กำลังเครื่องยนต์กับความเร็วของล้อหลังมันเสมอกัน
อ่าสัมพันธ์กันสัมพันธ์กัน
ที่เพลาใช่เพื่อที่จะเปลี่ยนเกียร์เนาะ
อ่า
อันเนี้ยสำหรับ E-Clutch เนี่ยมันหลักลักษณะการทำงานก็คือ มันไม่ได้ blip ที่ตัว ลิ้นเร่งหรือปีกผีเสื้อแต่คราวนี้มันใช้วิธีการที่ control ที่การบีบคลัตช์คราวนี้เวลาเราจะลดเกียร์เนี่ย
อืมอืม
มันจะคำนวณเองเลยว่าเราจะบีบคลัตช์แล้วก็ปล่อยคลัตช์เนี่ยให้มัน
ครับ
smooth ยังไงคือ E-Clutch มันจัดการให้หมดเลยเราแค่มีหน้าที่แค่ขับเบรกแล้วก็งัดเกียร์อย่างเดียวงัดเกียร์ลงงัดเกียร์ลง
อ่าซึ่งอันอันอันเนี้ยต้องบอกก่อนเราไม่ต้องคิดเองนะทุกคนคือตัวเนี้ยเป็นตัวกล่อง
มัน
อี ซี ยู แยกอีกอันหนึ่งที่อยู่ในชุด E-Clutch คือว่าเขาเรียก
ใช่ เอ็ม ซียูแยกไปแล้วใช่เอ็ม
เอ็มซียูถูกไหมครับไม่ใช่
ซียูใช่ครับ
อี ซี ยู เพราะในตัวรถจะมี อี ซี ยู อีกตัวหนึ่ง
ใช่ใช่
แล้วก็ทำงานร่วมกับ เอ็ม ซี ยู
ใช่มันจะลิงก์กันอยู่
ที่ควบคุม E-Clutch อย่างเดียว
ใช่ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยเหมือนที่พี่แมนพูดมาเลยทำให้ทุกอย่าง smooth แล้วก็ฉลาดมากๆตัว E-Clutch ความพิเศษที่ได้สัมผัสมาอีกอย่างหนึ่งก็คือเราไม่ต้องถอนคันเร่งเลยถูกป่ะเราสามารถล็อกคันเร่งไว้ได้แล้วเข้าเกียร์ change เกียร์ได้เลยถูกป่ะ
อ๋อ ใช่ครับในขณะที่เราเราเราเปิดคันเร่งนะครับเราล็อกคันเร่งไว้เราสามารถที่จะ ขึ้นเกียร์หรือว่าลดเกียร์ change เกียร์ได้เลยโดยที่มันทำงานอย่าง
อ่า
smooth บางทีที่ที่ได้ลองไปขับดูครับ
ครับ
บางทีหลงเกียร์
อ่า
อ่าหลงเกียร์ปกติถ้าเป็นรถเกียร์ธรรมดาเนี่ยล้อหลังมันจะออกอาการก็คือล็อกเนาะอ่าแล้วก็เกิดการคุมรถที่มันยากแต่คราวเนี้ย
ใช่หึ่งหึ่งแน่นอน อ่าครับ
E-Clutch เนี่ยมันมัน smooth ไปหมดเลยเราเราไม่รู้สึกว่าล้อมันล็อกหรือล้อมันอาการล้อส่ายอ่ะ
อืม
ก็คือ มันมีแค่รอบเครื่อง เวอร์ขึ้นมาแค่นั้นเอง
อ่าครับ
แล้วก็รถไม่มีอาการ
ต่อมาครับแมนการบำรุงรักษา
อ๋อ
ของชุด E-Clutch มันมีไหม มันต้องทำอะไรกับมันบ้าง
เอ่
เหมือนเราถ่ายน้ำมันเครื่องเช็ครอบอะไรอย่างงี้ไหม
อ ครับ จริงๆการบำรุงรักษาของ E-Clutch ไม่มี
อืม
คือใช้งานได้เลยครับ
ไม่มีเลยเหรอ
คือตัวระบบ E-Clutch เนี่ยอาจจะแปะที่ตัวชุดคลัตช์เนาะแต่อันนี้อาจจะเป็นระบบแห้ง
ครับ
ก็คือไม่ใช่ระบบเปียก ไม่มีน้ำมันเครื่องมายุ่งครับ
ห้องเนี้ยไม่มีน้ำมันหล่อลื่นไม่มีอะไรเลย
ไม่มีไม่มีเลยครับใช่ มีแค่สารหล่อลื่นตัวกลไกของ
ของเฟือง
ของเฟืองอย่างเดียว
อ่ะแล้วแล้วตรงตรงเนี้ยเราไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องอะไรไหมครับเหมือนมัน
อ๋อไม่ต้องครับ
คือไม่ไม่มีแบบสามหมื่นกิโลต้องเข้ามา service E-Clutch หกหมื่นมีอะไรเงี้ยไม่มีเลย
อ๋อ ยัง ใช้ได้เลยครับ
ใช้ตลอด
ใช้ตลอดจนอายุใช่ครับใช่
ตลอดชีพเลยเหรอ จริงเหรอครับเนี่ย เพิ่งรู้ ทุกคนเพราะฉะนั้นเรื่อง service เป็นอีกหนึ่งที่ตัดไม่ได้เลยเนี่ยเนี่ยเรื่องค่าใช้จ่ายไม่ต้องสงสัยนะเนี่ย service ก็ไม่ต้อง service นะตรงนี้ก็เราก็แค่เหมือนรถน้ำมันทั่วไปรถทั่วไปก็แค่ถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระยะปกติแต่ส่วนตรงเนี้ยไม่มีค่าบำรุงรักษาเพิ่มเติมละ
น้ำมันใช่ครับใช่ครับ ใช่เพราะว่า ใช่ครับ คือตรงเนี้ย อันนี้ตัดออกไปเลย เราใช้งานปกติทุกวันถ้ามันมีปัญหาหรือมันขัดข้องตรงไหน
ครับ
จะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับอยู่ด้านบนนะครับ ความผิดปกติของตัวชุดคลัตช์ E-Clutch เนี่ยครับ
ชุด E-Clutch
ค่ะ ก็อี
มันก็จะฟ้อง
ซียู ก็จะฟ้องที่ตัวแดชบอร์ดเรือนไมล์เลย
อ่า
อ่า ตอนนั้นก็ค่อยมาเช็คกันว่ามันเป็นปัญหาตัวอิเล็กทรอนิกส์จุดไหน
อืมครับโอเคมาสุดท้ายแล้วครับวันนี้อยากให้พี่แมนพูดหน่อยครับว่าจริงๆอ่ะในด้วยความคิดของคนที่เป็นคุกคีอยู่กับรถ Honda เนี่ยระบบ E-Clutch ใหม่ Honda เนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาให้กับกลุ่มคนประเภทไหนพี่
รถของ E-Clutch นะครับ ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้ขับขี่ตั้งแต่ระดับมือ beginner ขึ้นไปจนถึง Advanced ก็คือใครที่ไม่เคยขับรถมีคลัตช์เลยเนี่ย
ครับ
สามารถขับรถมีคลัตช์ได้ อันนี้ลองต้องลองเปิดใจนะ
สามารถขับรถมีคลัตช์ได้ง่ายขึ้น
มีคลัตช์ได้ง่ายขึ้นใช่เพราะว่ามันไม่ต้องพะวงเกี่ยวกับเรื่องคลัตช์
อืม ไม่ต้องกลัวปล่อยคลัตช์ดับอ่ะอ่ะง่ายๆอืม
ใช่ ไม่ต้องไม่ต้องกลัวรถดับครับขับได้เลย แค่มี skill การขับขี่ที่ขับขี่รถได้ไม่ล้มอะไรเงี้ยครับลองขับ
ครับก็คือพูดง่ายๆว่าทำให้คนที่คิดว่าอยากจะขี่รถบิ๊กไบค์หรืออาจจะเริ่มขี่รถบิ๊กไบค์แต่ตัวเองไม่มั่นใจในฝีมือ
ใช่ใช่ใช่
คืออยากขี่รถที่มีคลัตช์แหละแต่เราขี่รถคลัตช์ไม่เป็นอ่ะอาจจะเป็นอ่าสาวๆเอ้ยหรือมือใหม่เอ้ยพนักงานออฟฟิศต่างๆอ่า
ใช่ ใช่ ใช่ครับผม
คือจะทำให้ขับขี่ตัวนี้ได้ง่ายขึ้น
ขับ ได้ง่ายขึ้นขี่ได้แน่นอน
เพราะอย่างที่เรารู้ว่าในกรุงเทพอ่ะขี่ไปเดี๋ยวรถก็ติดขี่ไปรถก็ติดกลัวออกตัวไฟแดงปล่อยคลัตช์ดับอะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ครับใช่
อ่าตัวนี้ก็จะทำมา support กลุ่มคนนี้
support ได้เลย
และสำหรับคนที่ขี่เก่งอยู่แล้วอ่ะที่ใช้คลัตช์เก่งอยู่แล้ว
ใช่
ระบบ E-Clutch ก็ทำให้เราขี่ได้สนุกยิ่งขึ้นสบายยิ่งขึ้นถูกปะ
สนุกยิ่งขึ้นใช่บางคนชอบ advance หรือชอบความเร็วครับคือ
ครับ
E-Clutch เนี่ยมันมันใช้ในความเร็วสูงก็ smooth แล้วมันก็ปลอดภัยอย่างอย่างที่บอกอะครับ
ผมพูดแบบนี้ได้ไหมอ่ะง่ายๆถ้าคนที่ขี่เที่ยวอ่ะชอบลง track ชอบเจนสนามอย่างเนี้ยมี E-Clutch ก็เหมือนคุณมี Quick Shifter นั่นแหละ
อารมณ์เหมือน Quick Shifter เลยครับแล้วก็ smooth กว่าแล้วก็มันมันปลอดภัยกว่า Quick Shifter
อ่ะมันก็ทำให้
ใช่ใช่
มือเก่าอ่ะสามารถขับขี่ได้สนุกยิ่งขึ้นเข้าไปอีกอ่ะ
ใช่
ส่วนสำหรับสายเดินทางถูกป่ะเมื่อเราไม่ต้องพะวงกับคลัตช์อ่ะมันก็สบายเพราะเวลาออกทริปอะไรเงี้ย
สบายครับ ใช่ขึ้นเขาเงี้ยครับรถ
อ่ายังไงก็ไม่ดับ
ติดอยู่บนเขา <laughs> ไม่ต้องพะวงเรื่องปล่อยคลัตช์รีดคลัตช์อยู่บนเขาครับ
อ่า
อื ม ก็บิดคันเร่งปล่อยเบรกก็บิดคันเร่งได้เลย
อ่ะก็เนี่ยครับทุกคนหวังว่าคงจะไขข้อข้องใจเพื่อนๆกันได้นะสำหรับ E-Clutch นะครับถ้ายังไม่เคลียร์มีคำถามอะไรคอมเมนต์มาด้านล่างนะเดี๋ยวผมมานั่งตอบให้อีกอ่ะนี่คือคำถามที่รวบรวมมาจากเพื่อนๆนั่นแหละก็สำหรับใครนะครับที่อยากได้นะครับ Honda E-Clutch นะครับตอนนี้นะครับทาง Honda มีอยู่ในรถนะครับ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับที่เป็นตัวสปอร์ตตัวนี้นะครับแล้วก็จะเป็น ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับที่เป็นตัว Naked Bike นะครับซึ่งในตอนนี้จะมีแค่สองรุ่นนี้เท่านั้นนะครับซึ่งราคาเมื่อกี้คุยกับพี่แมนสำหรับชุด E-Clutch กับตัวที่ไม่มี E-Clutch ก็บวกขึ้นมาประมาณ สองหมื่นเนาะพี่แมนประมาณสองหมื่น
สองหมื่นใช่
เองครับทุกคนแล้วก็ค่า service ค่าบริการต่างๆก็อย่างที่ พี่แมนตอบไปเลยครับว่าไม่ได้แพงอย่างที่คิดครับทุกคนสำหรับ E-Clutch โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่แมนมากนะครับที่มาเป็นกูรูนั่งตอบคำถามไขข้อข้องใจให้แฟนๆ AutoFun Thailand ของเรานะครับโอเคส่วนสำหรับเทปหน้านะครับมินจะพาเพื่อนๆไปทำอะไรที่ไหนนั้นก็รอติดตามกันได้เลยครับแล้วก็ฝากติดตามพวกเรากันเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับ
ได้ครับ ได้ครับยินดีครับ
AutoFun Thailand นะครับไม่ว่าจะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท ออโต้ฟัน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ Facebook Fanpage AutoFun Thailand นะครับ YouTube Channel AutoFun Thailand เช่นเดียวกันเทปหน้าไปทำอะไรรอติดตามได้เลยครับ